ควงโด ควงโด โฆษณา พองกา พองกา การลาป่วย พองวอนบี พองวอนบี ค่ารักษาพยาบาล โพรึมดัน โพรึมดัน พระจันทร์เต็มดวง โพลี โพลี ข้าวบาร์เลย์ พกจัง พกจัง เครื่องแต่งกาย พูจา พูจา ทุ่นลอยน้ำ พูพโย พูพโย ทุ่นลอยน้ำ พุนโย แท่งคือ แท่งเก็บมูลสัตว์ พีระโย พีระโย ปุ๋ย พีซังเบล พีซังเบล กิ่งฉุกเฉิน แซงอิน แซงอิน วันเกิด แซงซิน แซงซิน วันเกิด ซอนบันคีเก ซอนบันคีเก เครื่องกลึง โซอึม โซอึม เสียงรบกวน พูลีนาดา พูลีนาดา ไฟไหม้ พุนวีกี พุนวีกี บรรยากาศ ซอบีซืออบ อุตสาหกรรมบริการ พุนบอบเสรยู การพำนักในต่างประเทศโดยผิดกฎหมาย ซามัง ซามัง การเสียชีวิต ซองบอมจเว การคุกคามทางเพศ ซองฮึยลก การคุกคามทางเพศ ซาออบจา ผู้ประกอบการ ซังซา ซังซา เจ้านาย ซังแจโพฮอม ประกันการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุจากการทำงาน ซังแฮโพฮอม ประกันภัยทั่วไป โพซังกึม เงินชดเชย โพฮอมกึม ค่าประกัน โพฮอมระโย เบี้ยประกัน ซังยอกึม ซังยอกึม โบนัส เซกึม เซกึม ภาษี พีจา พีจา วีซ่า ซาจึง ซาจึง วีซ่า โควอน โควอน ความหวัง ความปรารถนา